GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีคนน่ารักทุกคนนะพี่น้องเราชาว GuSu Land ในช่วงของค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดใครนะคะแบมขอให้มีความสุขมากๆ และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้น ในช่วงเมื่อคืนนี้แบมต้องขอโทษด้วยนะคะ คือแบบเหนื่อยมากๆ ว่าจะทำคลิปนะคะอัปเดตข่าวๆสำหรับหวังอี้ป๋อค่ะ ที่งาน Golden Rooster Award ครั้งที่ 37 แต่แบมเชื่อนะว่าพี่น้องก็คงจะทราบข่าวนี้แล้ว ไม่เป็นไรนะคะสำหรับเรื่องราวของการได้รับรางวัลหรือว่าไม่ได้รับรางวัล เพราะหวังอี้ป๋อนั้นทำหน้าที่ตัวเองแบบดีที่สุดแล้วในฐานะของนักแสดง ในฐานะของพระเอกเรื่อง One and Only ซึ่งเราภาคภูมิใจในตัวของหวังอี้ป๋อมากๆ ถามว่าแวมเสียใจไหม ก็รู้สึกแบบเศร้านั่นแหละ ต้องสารภาพจริงๆว่ารู้สึกเศร้าเพราะมันเป็นสิ่งที่แวมคาดหวังเลยนะคะว่าหวังอี้ป๋อจะได้รับรางวัลนี้ มันเป็นเช่นนั้น แต่เมื่อไม่ได้รับรางวัลก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งที่หวังอี้ป๋อทำให้เราเห็นนะคะเขาคือพระเอกที่แบบว่ายอดเยี่ยมมากๆ เขาได้รับรางวัลนั้นไปแล้ว เขาได้รับคำชื่นชมจากพวกเราไปแล้ว แล้วก็แฟนๆภาพยนตร์ไปแล้ว เป็นที่เรียบร้อยว่าเขาเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมมากๆ ไม่ใช่เป็นแค่รางวัลที่จะมาการันตีความยอดเยี่ยมของเขา แต่ผลงานที่มันออกมาต่างหากนะคะ มันเป็นการแสดง มันเป็นการการันตีว่านี่แหละเขายอดเยี่ยมมาก เขาไม่ได้เป็นเฉพาะพระเอกนะคะที่อยู่ในจอ แต่เขาเป็นพระเอกตัวจริง ที่สามารถทำได้ทุกสิ่งแบบสารพัดอย่างที่เราเห็นกัน เขาเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยม เป็นชายหนุ่มที่ในรอบพันปีเนี่ยน่าจะมีไม่เกิน 3 คน เป็นพระเอกในชีวิตจริงๆ แล้วก็เป็นพระเอกในซีรีส์ ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้คือปลอบใจตัวเอง ปลอบใจในส่วนที่แบบคาดหวัง มันเป็นเรื่องปกตินะคะ เราจะต้องมีการ cheer up อยู่แล้ว เราจะต้องพูดอยู่แล้วนะคะ ว่าคนของเราเนี่ยจะได้รับรางวัล ในเมื่อเราต้องลงสนามแข่ง เราคงจะไม่บอกว่าโอ้โหไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ไม่ใช่นะคะ เราก็ต้องพูดในทิศทางที่มันเป็นบวกเอาไว้ซะก่อน แต่ในเมื่อผลการประกาศออกมา เราก็เคารพนะคะในส่วนของคณะกรรมการ China Golden Rooster Award แล้วขอแสดงความดีใจด้วยนะคะกับนักแสดงที่ได้รับรางวัลหวังอี้ป๋อก็หล่อน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับในช่วงของเมื่อคืนนี้ คือก็หล่อทุกวันนั่นแหละ เราก็อยากจะบอกหวังอี้ป๋อนะคะ ตรงนี้ว่าเราภาคภูมิใจในตัวของหวังอี้ป๋อมากๆ และสำหรับรางวัลนะคะ ก็ยังมีอีกหลายเวที นอกเหนือจากนั้นค่ะในส่วนของปีต่อไป ซึ่งผลงาน Intercross นะบอมก็เชื่ออีกว่าหวังอี้ป๋อจะได้ ถูกเสนอชื่อเข้าชิง และผลงานที่น่าทึ่งของหวังอี้ป๋อนะคะภาพยนตร์ 3 ใน 4 เรื่องของหวังอี้ป๋อเนี่ยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Golden Rooster Award ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรตินะคะเป็นออสการ์จีนหวังอี้ป๋อก็ยังสร้างสถิติใหม่ด้วยนะคะในฐานะนักแสดงคนแรกที่เกิดหลังปี 1995 ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลด้วยสำหรับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมเราก็ย้อนหลังกลับไปดูความจริงใจของหวังอี้ป๋อในการตอบคำถามนะคะในสองพรมแดง ในช่วงเมื่อวานนี้ก็มีแฟนๆนำมาแซวกันด้วยนะคะหวังอี้ป๋อคนที่ตอบคำถามแบบตรงไปตรงมามากๆพิธีกรถามหวังอี้ป๋อว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Golden Rooster Award อีกครั้งหนึ่งหวังอี้ป๋อบอกว่ามันเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยเป็นเกียรติอย่างยิ่งประมาณพูดประโยคเดียวกันใน3ครั้งแล้วก็เมื่อถูกถามถึงโปรเจกต์ของงานคือผลงานต่อไปเนี่ยหวังอี้ป๋อก็จะตอบคำถามแบบที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันดีหวังอี้ป๋อว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันหวังอี้ป๋อตอบว่ายังไม่รู้เนี่ยนี่เป็นความน่ารักของหวังอี้ป๋อนะคะมีช็อตน่ารักแบบเยอะมากๆสำหรับในช่วงเมื่อคืนนี้หวังอี้ป๋อก็นั่งติดกับผู้กำกับต้าเผิงนะคะแล้วก็คุณถงลี่หยาและนอกจากนั้นความน่ารักของหวังอี้ป๋ออีกสิ่งหนึ่งคือความนอบน้อมถ่อมตัวของเขาการที่แบบให้เกียรติคนอื่นนะคะโค้งศีรษะแล้วก็กุมมือเป็นบุคคลที่โดดเด่นในงานเลยนะคะสำหรับงาน China Golden Rooster Award ครั้งที่ 37 หวังอี้ป๋อนั่งแถวหน้าเมื่อคืนนี้เราก็ยังได้เห็นนะคะเหล่าบรรดาคนทำงานในแวดวงภาพยนตร์ซึ่งก็เดินทางไปร่วมงานเยอะมากๆผู้กำกับคนดังนะคะอย่างจางยี่โหมผู้กำกับเฉินไขเก๋อก็ไปกันหมดเลยนอกจากนั้นยังมีแอนดี้หลิว มีนักแสดงทางฝั่งฮ่องกงในยุคก่อนๆที่ออกไปประกาศผลรางวัลเนี่ยก็หลายท่านมากๆก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะคะของคนในแวดวงวงการภาพยนตร์ปีหน้าเรามาลุ้นกันอีกนะคะสำหรับผลงานของหวังอี้ป๋อค่ะผลงานภาพยนตร์ของเขาและเราก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง One and Only ค่ะได้รับรางวัลในส่วนของการถ่ายภาพยอดเยี่ยมถ่ายภาพออกมาได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะสมกับรางวัล China Golden Rooster Award มีรายงานจากสื่อออกมานะคะว่าหวังอี้ป๋อเนี่ยมีรายชื่อติด1ใน30 Asia Pacific Leaders Under 30 ประจำปี 2024 จะอันดับนะคะโดย APEA ตรงนี้เขาก็ยกย่องเหล่าบุคคลที่สร้างความก้าวหน้าทางสังคม และการเติบโตทางเศรษฐกิจ นอกเหนือจากนั้นนะคะการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม แล้วก็แสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะอย่างที่เราเห็นอยู่สำหรับผู้นำเอเชียแปซิฟิกที่อายุต่ำกว่า 30 ปี ก็ถือว่าเป็นผู้นำเทรนด์จริงๆนะคะ นอกเหนือจากหวังอี้ป๋อแล้วค่ะ เราคงจะเห็นนักแสดงชายท่านหนึ่งคืออี้หยางเซียนซีก็ติดด้วยเช่นเดียวกัน
I was born to love you.
เรามาถึงเซียวจ้านนะคะพี่โกจิ้งของเราหรือว่าพี่โกเจ๋งของเราตอนนี้แฟนๆก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะหลังจากที่มีการเปิดเผยออกมาจาก Official ของภาพยนตร์เรื่องนี้มังกรหยกว่าจะเข้าฉายในช่วงปี 2025 เราก็รอพี่โกเจ๋งอย่างใจจดจ่อนะคะแล้วก็ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยมีความคืบหน้ายังไงนะคะเกี่ยวกับการอัปเดตของ Official ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะได้นำมาเล่าให้ฟังกันต่อไปตอนนี้แวะเข้าไปสำรวจยอดวิวของเซียวจ้านด้วยกันนะคะสำหรับเพลงในอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเซียวจ้านอัลบั้มพวกเราสำหรับมิวสิกวิดีโอค่ะ Anonymous มิวสิกวิดีโอนี้อัพในช่วงวันที่ 14 นะคะ 9:30 น.ในช่วงเช้า ตอนนี้ยอดวิวที่ 11,560,000 วิว และส่วนมิวสิกวิดีโอแรกของเซียวจ้านนะคะสำหรับเพลงพวกเราค่ะที่ปล่อยออกมาในช่วงของวันที่ 12 พฤศจิกายน ตอนนี้ยอดวิวแล้วนะคะสำหรับในส่วนที่เหลืออยู่ทั้งมิวสิกวิดีโอแล้วก็เพลงด้วย ในช่วงวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้เราจะรอเซียวจ้านไปด้วยกันค่ะ QQ Music นะคะก็ได้บอกว่าเมื่อเดินทางผ่านถิ่นทุรกันดารที่ไม่มีที่สิ้นสุด คุณจะพบกับทิวทัศน์แบบไหนกัน ส่วนที่ 2 ของอัลบั้มใหม่เซียวจ้านพวกเรา วันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ 9 นาฬิกานะคือตามเวลาประเทศไทยของเรา เขาก็บอกว่ากดจองเพื่อที่จะนัดหมายพวกเราเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ไปด้วยกัน ส่งกำลังใจให้กับเซียวจ้านด้วยนะคะ แล้วเราก็รอลุ้นผลงานเพลงของเซียวจ้านอยู่ในช่วงเวลานี้ ทั้งยอดวิวและทุกสิ่ง แน่นอนว่าเรารอคอยภาพยนตร์เรื่องมังกรหยก ในส่วนอื่นๆที่จะติดตามมา รวมถึงความคืบหน้านะคะของภาพยนตร์ที่เซียวจ้านเพิ่งจะถ่ายทำเสร็จ เต๋อเสียนจินจื้อและซีรีส์ที่จะ on air ในช่วงปี 2025 ด้วยจางหายจวน เราจะส่งท้ายช่วงของวันนี้ค่ะที่ทางด้านของ Wedgwood สำหรับการอัปเดตเซียวจ้านก็เป็น Global Brand Ambassador อยู่ ตรงนี้เซียวจ้านได้แบ่งปันนะคะมุมมองส่วนตัวเกี่ยวกับสไตล์การตกแต่งบ้าน แล้วก็ความหมายของเทศกาลสำหรับสไตล์การแต่งบ้านที่เซียวจ้านชอบนะเซียวจ้านก็บอกว่าชอบแบบสบายๆแล้วก็ผ่อนคลาย ให้ความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็วันหยุดเนี่ยมีความหมายกับเซียวจ้านยังไงเซียวจ้านก็บอกว่าสนุกสนานครับ รวมตัวกัน แล้วก็มีพิธีรีตอง วันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนสำหรับการติดตามรับชมข่าวๆของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนะคะ อยู่ด้วยกันหนุนใจกันผ่านช่อง GuSu Land สำหรับคนที่ชื่นชอบศิลปินทั้งสองท่าน และขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนด้วยพี่ๆที่ส่ง Super Thanks นอกเหนือจากนั้นนะคะ กดซื้อสินค้าผ่านช่อง GuSu Land แบมก็ขอบคุณมากๆสำหรับการสนับสนุนช่องนี้ขอทุกคนได้มีความสุขมากๆในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะ และขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้น สวัสดีค่ะ